สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ Adobe Photoshop ในการออกแบบหน้าประวัติการศึกษา ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ในการออกแบบนะครับ ให้กด Create กด Print นะครับ เลือกกระดาษ A4 จากนั้นกด Create เลยครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการเลือกสี Background เรียบร้อยครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับเลือกอุปกรณ์ทางสีครับ เทไปที่ Background นะครับ จากนั้นเพิ่ม layer ครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ Marquee นะครับ เลือกเป็นรูปทรงวงกลมนะครับ แล้วก็ลากให้เป็นวงกลมขนาดใหญ่นะครับ เห็นย้ำนะครับว่าขนาดใหญ่ พอได้รูปทรงมาแล้วนะครับทำการเลือกสีของวงกลมแล้วกดอุปกรณ์ทางสีนะครับ เราจะทำใน layer ของวงกลมที่เพิ่มมาเมื่อกี้นะครับ เทลงไปนะครับ เรียบร้อย จากนั้น Ctrl D ครับ แล้วก็กด Ctrl T เสร็จแล้วเราก็ขยับตัววงกลมนะครับ กดติ๊กถูกให้มาอยู่ทางด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการเพิ่ม layer นะครับ เลือกอุปกรณ์ Marquee ก็เลือกเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วจะมีตัว dropdown เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการลากให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตามแนวเลยเดี๋ยวผมขอขยับตัววงกลมสักนิดนึงครับ ให้มันหยับไปชิดด้านซ้ายอีกนิดนึงนะครับแคปติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ทำที่ layer ที่เพิ่มมาใหม่นะครับโอเคทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ จากนั้นเลือกอุปกรณ์ถังสีครับ แล้วก็ทำการเท จากนั้นนะครับกด Ctrl D นะครับ แล้วก็เลือกไปที่อุปกรณ์ Marquee นะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทำการลากนะครับทำใน layer ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ลากแล้ววางนะครับเลือกอุปกรณ์ทางสีแล้วเทสีเลยฮะ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการใช้ Marquee เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางให้เป็นสี่เหลี่ยม ไม่ต้องให้มันเท่ากันนะครับวางให้มันคละๆกันนะครับ อารมณ์เหมือนรูปทรงเหมือนตึกประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำวนไปเรื่อยๆฮะจนเต็มจนถึงทางด้านฝั่งขวานะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทำตัวกรอบหนังสือนะครับ ผมก็จะเลือกตัวอุปกรณ์ Rectangle Tool นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะวางให้เป็นสี่เหลี่ยมในขนาดหนึ่งนะครับ แล้วก็กด Ctrl T นะครับ แล้วก็ทำการลากให้อยู่ตรงกลางนะครับก็ทำการ กดติ๊กถูกไปก่อนครับ แล้วก็เลือก fill นะครับ มาดูที่ fill เลือกสีเป็นสีอื่นก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นขอบนะครับ เลือกขอบนะครับ ให้เป็นสีขาว ปรับเส้นขอบให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ โอเค จากนั้นมาที่ fill ด้านล่างนะครับ ลดให้เหลือ0เลย โอเค เราจะได้กรอบมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเพิ่ม layer ครับ เลือกอุปกรณ์ เดี๋ยวผมขอปรับขนาดก่อนนะครับ ให้กรอบมันเล็กลงหน่อย มันใหญ่ไปนะครับ ก็กดติ๊กถูกครับ ก็มาที่ เพิ่ม layer อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ marquee นะครับ ก็ลากให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนป้ายห้อยนะครับ แล้วก็เทสีขาวลงไปนะครับ จากนั้น คลิกที่ layer เมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl J ครับ โอเค เพิ่ม layer มาแล้วกด Ctrl T ครับ แล้วก็ลากให้มัน เท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับผมจะมาทำข้อความนะครับ ผมก็จะ ใช้ horizontal type นะครับ ลากแล้วก็วางนะครับ เขียนว่า education นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ ครอบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับ ให้เป็นสีขาวนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จัดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกครับ กด Ctrl T ครับ แล้วก็ขยายนะครับ ลากขึ้นไปข้างบนนิดหน่อยนะครับ เพราะด้านล่างเราจะเว้นไว้ใส่ภาษาไทยนะครับ กดติ๊กถูกครับ จากนั้นก็เพิ่มเป็นตัวหนังสือภาษาไทยครับ โอเคทำเหมือนเดิมครับ แล้วก็เขียนว่าประวัติการศึกษานะครับ จากนั้นนะครับ กดติ๊กถูกครับ แล้วเราก็ เพิ่ม layer นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวของ marquee นะครับ ก็ลากให้เป็นสี่เหลี่ยมบางๆเล็กๆนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ถังสีครับเทเป็นสีขาวครับ ให้เป็นเหมือนเส้นขอบนะครับ กด Ctrl T นะครับ ขยับให้อยู่ตรงกลาง โอเค ก็ทำการติ๊กถูกครับ กด Ctrl D เพื่อให้เส้นปะหายนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นครับผมก็จะใช้ Rectangle Tool ครับ เหมือนเดิมครับ ลากให้เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขนาดยาวแล้วเราก็ ลากตรงขอบนะครับ ให้เป็นวงกลมประมาณนี้ครับ จากนั้นครับทำการดับเบิลคลิกที่ layer นะครับ แล้วก็เพิ่ม Drop Shadow นะครับ กดโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การ Ctrl T ครับ แล้วก็เลื่อนให้อยู่ตรงกลางครับ กดติ๊กถูกครับ เรียบร้อยครับ โอเค จากนั้นนะครับ แล้วก็ Ctrl J นะครับ ที่ layer ตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลากลงมา ทำเหมือนกันนะครับวนไปเรื่อยๆครับ พอได้มา 4 อันนะครับ จากนั้นนะครับก็กดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Open File ก็เลือกไฟล์รูปภาพที่เราต้องการใช้นะครับ กด Open ครับ จากนั้นนะครับ เลือกอุปกรณ์เล็ก Marquee นะครับ รูปทรงวงกลม ก็ครอบไปเลยครับ ครอบตัวส่วนที่เราต้องใช้ก็คือโลโก้ของโรงเรียนนะครับ กด Ctrl X ครับ แล้วก็ปิดไฟล์ไม่ต้องบันทึกนะครับ ก็ Ctrl V ครับ ทีนี้เราต้องลาก layer รูปภาพเนี่ยให้ขึ้นมาอยู่บนทุก layer นะครับ จะได้ง่ายนะครับต่อการจัดเรียงนะครับ โอเคครับ เราก็กด Ctrl T ครับ โอเค ลากไปวางนะครับ ทำแบบนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เพิ่มเงาด้วยการดับเบิลคลิกที่ layer นะครับ แล้วก็ Drop Shadow เพิ่ม Drop Shadow นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ จนครบทั้งหมด 4 อันเลยนะครับ เมื่อได้ครบ 4 อันแล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ เพิ่มตัวหนังสือนะครับ โดยการใช้ horizontal type นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มข้อความใส่ลงไปครับ ทำงี้ให้ครบทุกอันเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ